นี่คือวิดีโอรีวิวจากช่อง SB Luxury Auto ช่องที่นำเสนอรถยนต์หรูเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะล้ำยุคจากทั่วโลกอย่างมืออาชีพและลึกซึ้ง สำหรับวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับระบบขีปนาวุธพื้นสู่พื้นที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันประเทศและยุทธศาสตร์การทหารของหลายประเทศทั่วโลก ระบบขีปนาวุธพื้นสู่พื้นในปี สองพันยี่สิบห้า มีความล้ำหน้าไปไกลลบว่าที่เคยมีมาทั้งในด้านเทคโนโลยีความแม่นยำและระยะทางการยิงโดยเฉพาะรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศชั้นนำที่ได้พัฒนาให้สามารถติดตั้งบนรถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก เพิ่มความยืดหยุ่นและความคล่องตัวในการใช้งานในสนามรบจริง โครงสร้างของขีปนาวุธในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นส่วนใหญ่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์หรือไทเทเนียมผสมที่ผ่านกระบวนการผลิตขั้นสูงเพื่อให้สามารถทนความร้อนและแรงดันสูงได้ดีมากหัวรบส่วนใหญ่ได้รับการออกแบบให้สามารถติดตั้งได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่หัวรบธรรมดาจนถึงหัวรบพิเศษทางอิเล็กทรอนิกส์และหัวรบแรงระเบิดสูง ในส่วนของระบบนำวิถีนั้นขีปนาวุธรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ร่วมกับระบบ Inertial Navigation System หรือ ไอ เอ็น เอส ที่มีความแม่นยำสูงทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระดับความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ห้า เมตร บางรุ่นยังรองรับการควบคุมระยะไกลและมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถคำนวณการบินหลบหลีกได้อัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมจริง ขีปนาวุธประเภทนี้มักจะติดตั้งบน เทล หรือ Transporter Erector Launcher ซึ่งเป็นรถบรรทุกพิเศษที่สามารถบรรทุกและยิงขีปนาวุธได้ทันทีโดยใช้เวลาตั้งฐานยิงไม่เกิน สิบ นาทีเพิ่มความรวดเร็วในการปฏิบัติการและลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีก่อนยิงจริง ตัวรถเทลยังได้รับการออกแบบให้สามารถวิ่งในพื้นที่ขรุขระและภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้ดีมาก ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในระบบควบคุมการยิงซึ่งพัฒนาขึ้นมาให้ใช้งานได้ทั้งจากศูนย์บัญชาการหลักและจากอุปกรณ์ควบคุมเคลื่อนที่ เช่นแล็ปท็อปแท็บเล็ตทางทหารหรือแม้แต่โดรนสื่อสารทำให้สามารถยิงขีปนาวุธได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องมีมนุษย์อยู่ใกล้สถานียิง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้แก่หน่วยปฏิบัติการ ระยะยิงของขีปนาวุธพื้นสู่พื้นในปีนี้ครอบคลุมตั้งแต่รุ่นใกล้ สามร้อย กิโลเมตร จนถึงรุ่นไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถครอบคลุมเป้าหมายทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ บางรุ่นยังสามารถติดตั้งหัวรบหลายลูกในหนึ่งลำหรือเรียกว่า เอ็ม ไอ อาร์ วี ซึ่งสามารถแยกหัวรบโจมตีหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน การป้องกันตัวจากการสกัดกั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น โดยขีปนาวุธสมัยใหม่นั้นมักติดตั้งระบบปล่อยเป้าหลอก ระบบหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ หรือแม้แต่โค้ดการบินที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้ฝ่ายตรงข้ามยากที่จะคำนวณเส้นทางหรือสกัดกั้นได้ล่วงหน้า ในแง่ขององค์การใช้งานจริงหลายประเทศได้เริ่มนำขีปนาวุธเหล่านี้มาใช้ในการฝึกซ้อมทางยุทธศาสตร์ รวมถึงใช้ในการข่มขวัญเพื่อรักษาสมดุลของพลังงานทางทหาร ขีปนาวุธจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์โจมตีเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตในระดับหนึ่งอีกด้วย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในยังรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูงที่ป้องกันการเจาะระบบจากภายนอก เช่นระบบเข้ารหัสหลายชั้นการรับคำสั่งเฉพาะจากช่องทางปลอดภัย และการล็อกตัวเองในกรณีที่ถูกแฮ็กเพื่อป้องกันการถูกใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต การบำรุงรักษาและการซ่อมบำรุงก็ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น โดยมีระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจวัดอุณหภูมิ ความดันและแรงดึงของแต่ละจุดตลอดเวลาเมื่อมีสิ่งผิดปกติระบบจะรายงานทันทีผ่านศูนย์ควบคุม ทำให้สามารถแก้ไขก่อนที่จะเกิดความเสียหายร้ายแรง สุดท้ายขีปนาวุธพื้นสู่พื้นในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีด้านอาวุธ แต่เป็นการแสดงออกถึงศักยภาพทางวิศวกรรม นวัตกรรมและยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนของแต่ละประเทศ การพัฒนานี้แสดงให้เห็นว่าประเทศใดก็ตามที่ครอบครองระบบเช่นนี้ได้ย่อมมีอำนาจต่อรองในระดับสากล หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามช่อง SB Luxury Auto เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์ระดับสูงเทคโนโลยีล้ำอนาคตและรีวิวทางทหารจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ